สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องช่างไฟในตำนานนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องช่างไฟในตำนานนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา FC ทุกท่านที่มากดติดตามก็ใกล้จะถึง 1,000 คนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตาม ก็ถ้าใกล้ถึง 1,000 คนหรือถึง 1,000 คน ก็กะว่าจะคนที่ 1,000 ว่าจะแจกวัตถุมงคลสักองค์หนึ่ง ก็รอติดตามดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็ถ้าได้เมื่อไหร่ก็ผมก็จะสุ่มแจกนะครับ ก็จะขอที่อยู่ FC แล้วก็จะส่งพระเครื่องไปให้ หรือจะเป็นของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆที่มาดูคลิปให้นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ทุกคนก็ขอขอบคุณด้วยใจนะครับ ที่มาชมคลิปและมาติดตามให้ผม ก็รอดูครับว่าจะได้วันไหนครับ ก็เหลืออีกประมาณ100กว่าคนก็จะได้ถึง 1,000 คนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปช่องช่างไฟในตำนานนะครับ ก็จะขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะติดตามหรือไม่ได้ติดตามก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ร่ำร่ำรวยๆทุกๆคนนะครับ ไปไหนเดินทางไปไหนก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ